สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะหนูจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะของหนุ่ยนะคะ มาชมที่ดินหนึ่งแปลงนะคะ แปลงนี้สวยมากนะคะ บนพื้นที่ สองร้อยแปดสิบสาม ตารางวานะคะ แปลงนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะคะ หน้ากว้างนะคะ กว้างถึง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ ด้านซ้ายของหนุ่ยนี่นะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เสาไฟด้านนี้นะคะ ที่ต้นจามจุรีนี่นะคะ แล้วก็แพลนไปถึงด้านขวาของหนุ่ยนะคะ ก็คือชนจนถึงแนวรั้วด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมที่ด้านในกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ อันนี้หนุ่ยกำลังยืนอยู่ที่ดินนะคะ สองร้อยแปดสิบสาม ตารางวานะคะ เพื่อนๆดูบริบทรอบๆนะคะ ที่ดินนี้นะคะ ถมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วถมยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ที่ดินตอนนี้นะคะ จุดตำแหน่งที่หนุ่ยยืนอยู่นี่นะคะ ลึกนะคะ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ลึกถึง ยี่สิบหก เมตรนะคะ ตลอดแนวรั้วด้านนี้นะคะ ลึกนะคะ ถึง ห้าสิบหก เมตรนะคะ ยาวตั้งแต่หน้าหน้าไซต์ที่ดินนะคะ จนถึงหลังแปลงที่ดินนะคะ ที่เราเห็นต้นสักสองต้นนู้นอยู่นะคะ คือเป็นแนวสุดของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ในนี้นะคะก็ยังมีเป็นที่ดินที่ถมแล้วนะคะ เราทำเป็นสองสเต็ปแบบนี้คือถมให้เรียบร้อย แล้วก็ดินแข็งแรงแล้วก็แน่นหนามากนะคะ มีบ่อปลาเล็กๆนะคะ ที่เจ้าของขุดไว้ให้นะสำหรับใครที่มองหาที่ดินนะคะสำหรับสร้างบ้านนะคะ อยู่อาศัยหรือทำ เอส เอ็ม อี นะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งทำเลที่พิเศษมาก แล้วก็ตำแหน่งที่อยู่ใกล้เมืองมากนะคะ ดูบริบทรอบๆนี่นะคะ อันนี้ถมแล้วนะคะ หลายๆท่านไม่ต้องเสียเวลานะคะ ในเรื่องของการปรับถมที่ดินนะคะ ใครที่มองหาการสร้างบ้านนะคะ หรือว่าที่ดินสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์หลายๆคนหนึ่ง ตอบโจทย์ที่นี่หมายถึงว่าอยู่ใกล้เมืองนะคะ เนี่ยเราลองดูสิคะ เพื่อนบ้านก็มีนะคะ อยู่แบบไม่เปี่ยวไม่เหงานะคะ ที่นี่เป็นที่ที่แบบว่าอยากให้เพื่อนๆอ่ะ รับไว้พิจารณานะคะ นี่นะคะ เรามีบริเวณมากมายที่เพื่อนๆเนี่ยใครมองหาที่ดินแปลงใหญ่ต้องการขยายครอบครัว หรือว่าต้องการที่จะเพิ่ม แหล่งสินทรัพย์ หรือว่าใครต้องการซื้อที่ลงทุนนะคะ ตำแหน่งนี้ใกล้เมือง ตำแหน่งนี้อยู่ที่ไหนคะ อยู่อำเภอบางแม่นางนะคะ จังหวัดนนทบุรี เส้นตรงนี้นะคะ สามารถเข้าได้หลายทางนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าจากซอยแก้วอินมาได้นะคะ ซอยแก้วอินห่างจากตำแหน่งที่หนุ่ยอยู่นี่นะคะ เพียงแค่ สองกิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ปากทางคือหมู่บ้านแกนวิวนะคะ ซึ่งเข้ามาเพียงแค่ แปดร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งใกล้สะดวก แล้วเพื่อนบ้านแบบนี้ที่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นี่นะคะ ถือว่าเป็นการพักอาศัยนะคะ ใครจะสร้างบ้านอยู่ซื้อลงทุนอะไรต่างๆ ก็มีมากมายนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมองเห็นนะถอยไปด้านหลังเพื่อนๆจะเห็นต้น ต้นต้นอะไรคะใครรู้มั่งต้นอะไรเอ่ยเราอยู่นนทบุรีใช่ไหมคะต้นไม้ต้นนี้เรียกว่าต้นนนทรีนะคะซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดนนทบุรีนะคะต้นนี้มีดอกสวยงามอันนี้เจ้าของบ้านปลูกมาให้กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครนะคะมองหานะคะที่ดินสวยๆนะคะแล้วก็มีความร่มรื่นมีความเป็นธรรมชาตินะคะ ต้นนนทรีต้นนี้นะคะ รับไปเลยค่ะไม่ต้องเสียเวลาปลูกนะคะยี่สิบปีเรามีให้นะคะแล้วก็ให้ร่มเงาแผ่กิ่งแบบนี้นะคะถือว่าเป็นของแถมนะคะใครที่ซื้อที่นะคะได้รับความร่มรื่นนะคะส่วนปีกด้านซ้ายนะคะใครรักธรรมชาตินะคะเราก็ยังมีต้นจามจุรีด้านซ้ายแบบนี้เหมือนกันนะคะ ต้นไม้ใหญ่แบบนี้นะคะถ้าไปซื้อเองหรือว่าใช้เวลาปลูกเนี่ยใช้เวลานานถ้าคุณซื้อที่ดินแปลงนี้คุณจะได้ บริบทแบบนี้ต้นไม้แบบนี้ความร่มรื่นแบบนี้นะคะซึ่งสวยงามใกล้เมืองตอบโจทย์ได้หลายคนนะคะที่ใครมองหาอยู่นะคะแล้วนี่ก็ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตด้วยเช่นกันนะคะเซ็นทรัลเวสเกตจากที่นี่นะคะก็เพียงแค่ เจ็ดกิโลเท่านั้นนะคะ อันนี้เดี๋ยวพาไปชมแล้วก็หมุดด้านหลังตอนนี้นะคะยังไม่ได้มีการปรับถางอะไรนะคะแต่ว่าเนื่องจากสภาพที่ดินเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็สวยมาก หนุ่ยพาเดินชมแล้วกันนะคะเดินตามกันมาดีๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็มีความร่มรื่นปีกด้านหลังเนี่ยเขาถมที่ไว้แล้วอันนี้เราเดิน เดินพาริม บ่อน้ำคูน้ำแบบนี้แล้วกันเนาะเราก็พาชมกันไป นี่นะคะเพื่อนๆค่ะเรามาอยู่ถึงแนวนี้แล้วเนาะด้านหลังนะคะถัดจากบ่อไปประมาณสิบเมตรนะคะอันนี้คือเจ้าของบ้านเนี่ยถมไว้ให้เรียบร้อยนะคะใครที่มองหาบ้านที่อยากจะบอกว่าจัดสัดจัดแบ่งนะคะสัดส่วนของการปลูกบ้านปีกด้านหลังปลูกบ้านได้ มีเป็นบ่อปลาปลูกพืชผักสวนครัวทำการเกษตรทำ เอส เอ็ม อี นี่นะคะเห็นไหมคะดูบริบทรอบๆเป็นต้นไม้ใหญ่สองต้นอยู่หน้าบ้านนะคะร่มเย็นทั้งวันเลยค่ะ แปลงนี้ก็เป็นแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งนะคะที่หนุ่ยฝากให้ลูกค้าของหนุ่ยทุกคนนะคะได้เป็นทางเลือกนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของที่ดินนะคะหันทางทิศใต้ซึ่งรับลมเต็มๆตลอดทั้งวันนะคะอันนี้นะคะ นี่เห็นไหมดูดูกันชัดๆแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวหนุ่ยจะพาไปดูด้านหน้านะไปดูหน้าปากซอยสิ หน้าของที่ดินถ้าเพื่อนๆมาที่ดินแปลงนี้เนี่ยก่อนจะเข้าถึงที่ดินแปลงนี้เพื่อนๆจะเห็นอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะอันนี้เราก็เดินนะคะอันนี้คือสภาพด้านหน้าของที่ดินนะคะ ประตูรั้วเหล็กแบบนี้นะคะเราก็มีให้นะคะอันนี้เราก็ทำไว้ให้แล้วนะคะ ประตูเหล็กแบบนี้เนาะเรามีให้แล้วก็ทำประตูเหล็กแบบเป็น ชั่วคราวแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่ถนนกว้างเลยเพื่อนๆค่ะ หกเมตรนะคะกว้างๆยาวๆเลยนะคะแล้วก็แนวนี้ก็เป็น เป็นหมุดเขตนะคะแนวตัวบ้านที่หนุ่ยแจ้งไว้เบื้องต้นยี่สิบเอ็ดเมตรยาวๆไปนะคะบ้านหน้ากว้างแบบนี้ลึกถึงห้าสิบสองนะคะ ยาวไปถึงปลายนู้นนะคะแล้วก็ นี่สภาพที่เพื่อนๆเห็นนี่เพื่อนๆสวยงามนะคะ อันนี้ก็เป็นที่อีกแปลงหนึ่งที่หนุ่ยฝากเอาไว้นะคะให้เป็นทางเลือกกับเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้าหนุ่ยทุกท่านนะคะ สองร้อยแปดสิบสามตารางวานะคะบนที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าใกล้เมืองทำเลดีราคาไม่แรงแล้วก็ ลมแรงๆมากนะคะที่แรงคือลมในวันนี้ค่ะเพราะฉะนั้นดูสิคะหนูยืนอยู่นี่นะทุกคนจะรู้เลยว่าแบบ ลมพัดแล้วก็ กระแสลม เย็นสบายมากนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งนะคะวันนี้หนูก็เลยพามาดูนะคะที่ดินแปลงหนึ่งที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยลองดูนะคะเป็นทางเลือกหนึ่งว่าใครมองหาคุณสามารถหาที่ดีๆทรัพย์ดีๆราคาที่แสนดีได้ในแปลงนี้นะคะอันนี้ฝากไว้ ใครสนใจฝากขายนะคะหรือต้องการสนใจเช่านะคะ ก็สามารถติดต่อหนูได้เดี๋ยวหนูใส่ลิงก์ด้านล่างไว้ให้ที่เพจและช่อง YouTube ของหนูนะคะ วันนี้เราก็พาไปดูที่ดินแปลงแปลงนี้นะคะเป็นทางเลือกแล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปหนูพาไปดูที่ดินแปลงไหนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศไปก่อนนะคะ นี่นะคะบรรยากาศด้านนี้นะคะดูบรรยากาศไปก่อนนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆในวันนี้นะคะ นี่นะคะต้นไม้สวยร่มมากเลยเพื่อนๆค่ะ สร้างบ้านสักหลังเนี่ยมีแต่บ้านไม่ได้นะคะต้องมีความร่มรื่นของต้นไม้มีความเขียว เขียวชอุ่มของต้นไม้นะคะแล้วก็สภาพที่นี่นะคะถือว่าเป็นสภาพที่สวยมากนะคะแล้วก็อยู่แล้วแบบสบายกายสบายใจนะคะ นี่นะคะนี่ชอบมากเลยมุมเนี้ยแบบโหคุณ คุณขาคุณขาคุณจะไปหาต้นไม้ใหญ่แบบนี้ได้ที่ไหนหาไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายธรรมชาตินะคะต้องการบ้านสวนพักผ่อนหรืออะไรอย่างนี้นะคะหนุ่ยแนะนำแปลงนี้นะคะ ลองดูค่ะเป็นทางเลือกนึงเนาะ ย้ำอีกครั้งนะคะที่นี่นะคะบนพื้นที่สองร้อยแปดสิบสามตารางวานะคะอำเภอบางแม่นางจังหวัดนนทบุรีนะคะ ใครมองหาอยู่ทักหนุ่ยได้นะคะเดี๋ยวหนุ่ยใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะหรือท่านใดลูกค้าท่านใดสนใจฝากซื้อฝากขายก็สามารถติดต่อหนุ่ยได้นะคะเรารับดูแลนะคะวันนี้เรานำเสนอข้อมูลดีๆนะคะเพื่อประกอบตัดสินใจของเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะว่าลมแรงขนาดไหน นี่เพื่อนๆสัมผัสได้อยู่แล้วนะคะ ลมแรงลมดีนะคะที่นี่แปลงหนึ่งนะคะนนทบุรีนะคะอำเภอบางแม่นางฝากไว้เพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ